สวัสดีครับ และนี่ก็คงเป็นเหมือนบทสรุปของการแบกเป้พเนจรครั้งนี้ ในการนั่งเรือช้า สองวันหนึ่งคืน จากลาวสู่ไทย ไปยังจุดนิมิตหมายที่เคยใฝ่ฝันไว้ตั้งแต่ตอนเด็ก ผมเริ่มวันใหม่ในเวลาที่เช้าเช้า ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบการตื่นเช้าสักเท่าไหร่หรอก แต่โดยข้อบังคับและวิธีการเดินทางที่ผมจะเลือกต่อไปนั้น เป็นทางเดียวในการที่จะทำให้เราได้เดินทางด้วยวิธีนี้ นั่นก็คือ slow boat เรือช้านั่นเอง หลังจาก ซิ่งมอไซค์ จากที่ โฮสเทลมานะ ก็มาที่จุดซื้อตั๋วกัน แต่ตอนนี้ คนขายยังไม่มา มาเช้าไปเหรอ นี่กี่โมงเนี่ย เจ็ดโมง ไม่ติดราคาไปด้วยเหมือนสาย นี่เป็นทาง ขากลับของเราแล้วนะ แต่ตอนเรามาเรามาเรามาทางอุดร เรานั่งรถไฟมา เราก็ลงไปที่เวียงจันทร์ แต่ตอนนี้ก็คือรูทของเราที่เรามาวันนี้ก็คือ เราลงจากอีสานเราไปเพื่อไปโผล่เวียงจันทร์แล้วก็ลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปโผล่โฮจิมินห์ทางใต้ของเวียดนาม แล้วก็ขึ้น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 มา แล้วก็มาประจบที่นี่ ข้ามมาแล้วเราก็จะไปทางเหนือของไทยต่อ ก็คือถือว่าก็เป็นรูททางกลับอะนะ ก็ รอรอซื้อตั๋ว ไปฮะ ซื้อตั๋ว ซื้อปีเรียบร้อย ใช้ชีวิต slow life โคตรๆอะนะ ที่หลวงพระบางมันจะ feel feel แบบ slow life นิดนึง แล้วก็ slow life กันต่อโดย slow boat นะ by slow boat สองวันหนึ่งคืนนะ วางกระเป๋านะ สวัสดีครับ
Worked out for you?
ฮะ
Worked out for you?
Yeah.
You canceled it or?
The staff bring me here for free and then yeah, just buy ticket
Nice, nice.
<laughs> morning.
ในตอนที่เรือนั้นได้แล่นออกไป ผมกลับรู้สึกเสียดายในใจอยู่เหมือนกัน เพราะเมื่อนึกได้แล้วว่านี่คือการเดินทางในเส้นทางขากลับแล้ว มันก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ราวกับว่าทุกๆเรื่องราวนั้นกำลังจะจบลง เพราะทุกๆเรื่องราวที่สนุกหรือตื่นเต้นและมีความสุข เราก็คงอยากจะโอบกอดมันไว้ให้แน่นที่สุด ราวกับว่าตอนที่ผมยังเป็นเด็กที่มักจะโอบกอดผ้าเน่าไว้อย่างสุดหัวใจละ แต่มันกลับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกรา ผมจำได้ดีเลยแหละกับความรู้สึกแรกที่เริ่มออกเดินทาง เพราะการเริ่มออกเดินทางครั้งนี้ มันก็คงเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากๆเลยแหละสำหรับเด็กที่ออกผจญภัยสู่โลกกว้างในครั้งแรก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เหนือจินตนาการของผมอยู่เหมือนกัน แม้กระทั่งผมในวัยเด็กก็คงไม่กล้าที่จะฝันและจินตนาการที่ใหญ่อะไรขนาดนี้เลย
ออกมาได้แล้วฮะ ถึงแล้วนะ ปากแบ่ง เดินระวังนะ สายลื่นหรือไง มาถึงมืดแล้วนะ หกโมงออกเก้าโมงถึงหกโมง แล้วก็ตาม step เดิมที่บอก ไม่จองอะไรทั้งนั้น ไปเอาเรื่อยๆเดี๋ยวเดินหาโรงแรมก่อนแล้วกัน อะไรอะเหนื่อยแก เดินหาโรงแรมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน ทำมาซึมเลยเรือมาได้ โคตรได้ซึมโคตรได้ทบทวนชีวิต นั่งเหม่อจัดเน็ตไม่มี ยอดเยี่ยมฮะ Finally got air เดินไม่ไกลจากท่าเรือเท่าไหร่ นิดนึง ได้เดิน เพราะถ้าเกิดเรา ปิดออกมาก่อนเพราะถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ ท่าเรือน่าจะราคาอ่วม เอาเรื่อง fit check ครับ fit check today สภาพไม่น่า fit check ละสภาพคือไม่ไหวแล้วไม่น่า fit check ละก็คือ วันนี้ก็คือ นั่นแหละ โดน slow boat ไป slow จัด แต่ก็ chill นะ ก็ chill อากาศมันก็เย็นๆนะไม่ได้ร้อนนะนะ ถ้าเกิดมาช่วงหน้าร้อนก็น่าจะ แย่อยู่ เดี๋ยวดูห้อง สักครู่แล้วกัน สองเตียงฮะ มีซ้ายกับมีขวา ขวาร้าย ขวานี่ขวาทางนี้ดี ขวาร้าย ซ้ายดีฮะ นอนใกล้แอร์แล้วนะ ขวา จะเย็นชื่นใจ นี่ฮะ ห้องน้ำ เฮ้ย ยอดเยี่ยมฮะ กระจกแอบเตี้ยไปติ้นนะ สูงเลยกระจก ถ้าดูอันนี้ไม่เลยนะแต่ของจริงเลยนะ ต้องย่อนิดนึง แล้วกระจก <laughs> น่าจะ อุบิเหตุเกิดขึ้น ยอดเยี่ยมฮะ น้ำโขงฮะ น้ำโขงแน่นอน มีน้ำอุ่นด้วยนะ ชิลสบาย จริงไม่อาบน้ำอุ่นนะ ไม่อาบน้ำอุ่นหรอกผมอะ คนคูลๆอย่างเราจะไปอาบน้ำอุ่นได้ไง ก็ เดี๋ยว เอ่อ พาไปออกเอ่อ <laughs> พาไปหาอะไรกินแล้วกัน เดี๋ยวพาไปหาอะไรกินเดี๋ยว ขอ พักสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวพาออกไปหาอะไรกิน ถ้า เอ่อ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว ในค่ำคืนนี้นะ นะ ไม่จะพูดว่าปากเซ ไม่ใช่ปากเซ ปากเซไปมาแล้ว ปากแบง มีหลายปากนะ อีกหน่อยเจอปากช่อง คอยดู ก็เดี๋ยวจะพาไปหาของกินนะ เดี๋ยวรอก่อน ขอพักผ่อนก่อนแล้วกัน เปิดแอร์ตรงไหนเนี่ย นั่งยืนนั่งนาน แอร์ไม่เปิด เดี๋ยวจะไปหา อะไรแซ่บๆกินกันนะนะ ร้านตามสั่งชิวๆแซ่บๆไปนะ นี่ก็ดูเป็นตาคักดีนะ ร้านนี้ก็ได้นะ ค่อยเอาผัดกะเพราหมู
กินอยู่เนี่ย
แม่น ใส่ไข่ดาวนำ
เออ
โดย ลองฮะ เราจะลองดูนะ ว่าที่นี่จะมีผัดกะเพราที่จริงใจหรือเปล่า หลังจากที่ เราโดน ผัดกะเพราไม่จริงใจมานักต่อนัก เผ็ดหรือเปล่า ขอบใจ ยอดเยี่ยม ทุกอย่างจริงใจ ว่าไม่ได้ มึงเขาเหรอ
มันเป็นโตคือดงเนาะ
ก็จะเจอกัน อันนี้คือขายอย่างไร เป็นยำบ่ ขายจังไหน ขีดละเศร้าบ่ ขีดละเศร้า ใส่นี่เลยบ่ ไปฮะ ยำจีน ขีดซาว ซัดหมึกฮะ ไปฮะ ก็มาถึงที่ห้องละ ห้องของ ที่ไว้โซย ตอนในยามดึก เพราะตอนนี้เพิ่งสองทุ่มยังไหวอยู่ แต่ที่ไม่ไหวแน่ๆก็คือนี่ฮะ พี่โลนผมฮะ พี่โลน <laughs> พี่โลนผมไปแล้วฮะ แอบเสียใจเล็กๆ ก็ ข้ามกลับไทยละ แต่ข้ามกลับทางเหนือ แต่ทางที่เรามาตอนแรกเรามาจากทางอีสาน จริงๆก็ทริปนี้ก็รวมๆก็เกือบๆเดือนแล้วนะ จากที่ไปมาเพราะว่าไม่ได้นั่งเครื่องเลยนะ ทั้งรถทั้งเรือ ใช่มันก็มีแค่รถแค่เรือ นั่นแหละ รถไฟด้วย รถไฟ รถไฟอย่างหนึ่ง ก็ นั่นนะฮะ ถือว่า โอ้ เป็นทริปที่ สนุกนะ แล้วก็ท้าทายตัวเองเหมือนกัน เพราะว่า แทบจะไม่เคยไปไหนเลยนะ ถ้าเกิดเป็นผมเลย เมื่อก่อนก็แทบจะไม่เคยไปไหนเลย อยู่แต่บ้านนะ อยู่แต่บ้าน แทบไม่ไปไหนเลย บ้านเท่านั้น การได้ออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าท้าทายมากนะ เจอ ผู้คน อืม สิ่งที่บางทีมันดีกว่าสถานที่จริงๆก็เป็นเรื่องของผู้คนนะนะ แล้วก็ ดีกว่าที่หมายก็คือระหว่างทางที่เราได้เจอเรื่องต่างๆอะนะ ก็ดี ถือว่า สนุกดี แต่ก็ยังไม่จบอะนะ เพราะเราจะไปที่เหนือต่อ <laughs> ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่กลับบ้าน นั่นแหละ ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันแล้วกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวนี้ก็ ขอตัวไปโซยก่อน ไปโซยไปหม่ำๆกู๊ดบอยก่อน แล้วก็ อัพไฟล์ เก็บไว้ตัด เดี๋ยวนะ บ๊ายบาย พี่โรถ ไปไหนละ แถมฮะ ระหว่างที่ กำลังนั่งรอ อัพไฟล์ สองอย่างแถม ก็คือ ชาจีนนะ เข้าสู่ช่วงรีวิวนะฮะ รีวิวแบบไวๆ เก๊กฮวย หมายถึงน้ำเก๊กฮวยจริงๆอะนะ ไม่ใช่เก๊กฮวยมีฟองอะนะ ยำจีน เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมที่ปากแบงนี้ถึงมีสิ่งนี้เพราะว่าคนจีนเขาคงมาเที่ยวนะนะเยอะ แล้วคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็พูดภาษาจีนได้ แม่คงแม่ค้านะ พูดจีนโคตรคล่อง ส่วนผมเวลาโดนคนจีนมาถาม อีกแล้ว อีกแล้วไอ้นี่เรื่องหนึ่งก็คือ ผมโดนคนจีนเข้ามาชวนคุยตลอดทางแทบทุกวี่ทุกวันเลยช่วงเนี้ย ก็คือเหมือนว่าคุยกันเขาคิดว่าผมเป็นคนจีนเว้ย <laughs> ผมก็ได้ตอบไปว่าไทยกลัวเหลินไทยกลัวเหลินเดี๋ยวต้องฝึกภาษาก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมฝึกภาษาให้ช่ำก่อนผมเวียดนามผมก็ <laughs> ได้นิดเดียวเองตอนไปก็หนักอยู่ได้อยู่แต่ว่าเรื่องเลขก็พอได้อยู่เวลาไปซื้อของอะก็พอได้อยู่ไหมขออนุญาตโซ่นะก็คืออย่างวันนี้ก็คือหม่าล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อุ่นเช้าตื่นเช้าหน่อยเพราะผมก็ยังไม่ได้ตุนเสบียงเลยผมต้องตื่นเช้าแล้วผมก็รีบหาเสบียงขึ้นเรือไปไปการกินพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวว่างนะเดี๋ยวอัพไฟล์แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าทุกคนก็อย่าลืมตื่นเช้านะฮะอัพไฟล์หน่อยยาวๆเจอกันขึ้นเรือมาแปดโมงครึ่งวันนี้ยาวๆไปที่เชียงของไปไทยกันเตรียมพร้อมชะตากรรมไปด้วยกัน
และนี่ก็คือวันที่สองที่เรานั้นได้ออกจากปากแบงเข้าสู่เชียงของ ทุกๆวินาทีที่เรือนั้นได้แล่นไป กับเวลาที่ผ่านไปในทุกๆวัน มันกลับเหมือนสายน้ำที่พัดผ่านไหลไป และไม่มีวันย้อนกลับมา หลายครั้งกับคำสัญญาที่ผู้คนมากมายมักจะให้ทิ้งไว้ และปล่อยผ่านไปเหมือนกับสายลม แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อสายลมและกาลเวลาที่พัดผ่านไป ผู้คนมากมายก็มักจะเปลี่ยนไป และโยนมันทิ้งไปกับคำสัญญา ทุกๆวินาทีที่เรือนั้นได้แล่นผ่านแสงแดดและสายลม มันกลับทำให้ผมนั้นรู้สึกแปลกๆยังบอกไม่ถูกไงไม่รู้ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ทั้งสุขและปนเศร้า ที่รู้สึกทั้งดีใจที่จะได้กลับบ้านแล้ว แต่กลับรู้สึกเศร้า ที่รู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้กำลังจะจบลง ซึ่งมันทำให้ผมเข้าใจจริงๆว่าคำที่พ่อมักจะว่าผมว่าผมมักจะเป็นคนที่ได้คืบและอยากจะเอาศอก มันก็ คงเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละมั้ง แต่พอมานึกๆดูดีๆแล้ว เส้นทางเดินทางต่อไปที่ผมกำลังจะไปนั้น เป็นหนึ่งในจุดนิมิตหมายที่ผมฝันอยากจะไปมานานละ พอมานึกๆดูแล้ว ตอนนี้ผมก็คงเหมือนเด็ก ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับมือที่ถือกล่องของขวัญ และแทบจะอดใจไม่ไหวกับการที่จะแกะกล่องของขวัญนั้นแล้วล่ะ
ทุ่มครึ่ง เข้ามาในตัว เชียงของเรียบร้อย วาบเลย หลังจากที่ จากที่เรือ กว่าจะจอดถึงกว่าจะข้ามด่านมาได้ ทำเอาว้าวุ่นเลย แล้วก็คือโฮเทลก็เต็ม มีที่เดียวด้วยมั้ง ถ้าเกิดเท่าที่ดูนะ ดูใน แอปอะนะ เลยต้องนอนเป็นเกสต์เฮาส์ คนเดียวเงาๆ เออ เดี๋ยววันนี้ก็ พักผ่อนแล้ว ไม่ออกไปกินเลยแล้ว ดึกแล้ว เพราะว่าข้างนอก เงียบเหงาเหลือเกิน ก็ แผนของพรุ่งนี้เหรอ ไม่รู้อะ ไว้รอดูกันว่าพรุ่งนี้ไปไหน <laughs> ถ้าไปไหนก็คือไปนั่นแหละ ไปว่ากัน พรุ่งนี้แล้วกัน ว่าจะไปไหน เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน ไว้ว่ากัน สวัสดีครับ เช้านี้เวลา ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมดดิ เช้านี้เวลา เก้าโมง เราตื่นแล้ว และเราจะ ขึ้นรถ ไปที่เชียงรายกัน ในตัวเมืองอะนะ แล้วพอเราไปที่ตัวเมืองเสร็จปั๊บ เราจะไปต่อที่ เชียงใหม่ กันนะ ตอนนี้ต้องเดินไปขึ้นรถก่อน แล้วเดินไปซื้อของกินด้วย ไว้เจอกัน
และตอนนี้ผมคือเด็กน้อยคนนั้นที่ได้แกะกล่องของขวัญพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ทุกเรื่องราวและช่วงเวลาที่ผ่านมาในวัยเด็ก ความสุขคงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเก็บเกี่ยวมันไว้มากที่สุด และความสุขในวัยเด็กมันเป็นความสุขที่แสนบริสุทธิ์จริงๆเลยล่ะ ทุกๆวินาทีที่รถได้วิ่งผ่านไปในใจผมก็เหม่อลอยไปอยู่ที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ที่อ่างแก้วมช.ก็คงเป็นหนึ่งในที่แมสๆที่หลายๆคนที่มาในเชียงใหม่ก็คงอยากจะมาที่นี่ ซึ่งผมเองก็เช่นกัน
ได้หมาแทนนี้
พื้นที่สีเขียวและท้องฟ้าที่สดใสพร้อมกับแสงแดดที่กระทบลงบนผิวน้ำ คงเป็นหนึ่งสิ่งในภาพที่ผมอยากจะเก็บมันไว้ในความทรงจำ โดยที่ไม่อยากให้มันลืมเลือน
กดหยุดเลยปะ
และอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมมักจะเห็นในอินเทอร์เน็ตมาอย่างนับครั้งไม่ถ้วน นั่นก็คือแม่กำปอง
สวัสดีครับกับช่วงแบกิวเข้าป่า ไกด์นำทางของเราวันนี้คือ ไกด์มารวย
โอ้กูถือกระเป๋าสองใบไงเฮีย
<laughs> ชายหนุ่มที่เกิดที่เชียงใหม่ใช้ชีวิตที่เชียงใหม่และตายที่เชียงใหม่
กูตายตอนนี้เลย
<laughs>
ตายตอนนี้เลย กระเป๋าสองใบนี่คือไปเจอแล้วก็หยิบมา
เอาไปดี อันนี้เขาเรียกน้ำตกเลยนะ
น้ำตกอ่ะ ป้ายไหนวะ
ไหนไกด์อะไรไกด์
ไม่มีป้ายด้วย
เฮ้ยเอ้ยชาวเชียงใหม่ทำไมทำเงี้ย
น้ำตกระวังลื่นครับ
น้ำตกระวังลื่นสวยดิ
บางทีสถานที่ที่สวยงามผสมกับมิตรสหาย
เข้าไปข้างในเลยเหรอ็
มันก ดูเป็นส่วนผสมที่ดีสำหรับอาหารของความทรงจำ
เอาดี มันเปียก
แต่ถึงแม้ว่าทุกเรื่องราวสุดท้ายแล้วก็จะเหลือไว้เพียงความทรงจำ
ไปเว้ย คนลุย
ที่กาลเวลาค่อยๆผ่านพ้นไปทุกความทรงจำก็อาจจะเลือนลาง
คนลุย คนลุย
เหมือนดังโอบกอดแห่งความอบอุ่น ที่แม้ผม
อันนี้ก็
อยากจะจำมันได้ดีที่สุด
น้ำตกแม่กำปองอะนะหรือเปล่าไม่รู้รู้ชื่อเลย
แต่มันก็ กลับค่อยๆเลือนลางไปจากความทรงจำ
ถามไกด์คนเชียงใหม่คนเชียงใหม่ไม่รู้เรื่อง แต่ข้างล่างแม่กำปอง <laughs> เอาหน่อยครับเอาหน่อย เฮ้ย <laughs> เฮียเขาสวย สวยนะ
ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วทุกเรื่องราวก็จะเหลือไว้เพียงความทรงจำ ที่ สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็คงลืมมัน แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอก เพราะสุดท้ายแล้วทุกเรื่องราวที่สวยงามที่ถึงแม้จะเหลือไว้เพียงความทรงจำ มันก็ เคยเกิดขึ้นนะ